ตอนที่ 42 ฉันไม่แคร์ว่าเดวิดขึ้นเรือมาได้ยังไง ฉันจะเปิดโปงเขาไม่ได้ ฉันไม่ได้ฆ่าเขา ฉันมั่นใจว่าตอนฉันออกมาเขายังมีชีวิตอยู่ เธอมีหลักฐานไหม คุณโจเซฟ เธอคือคนฆาตกร อะ ที่รัก เวลาเธอมีปัญหา เธอควรบอกพวกเขานะว่าเธอคือใคร ฉันป้องกันตัวเองได้ เธอคือคู่ของคุณแท็กซี่เหรอ แต่คุณโจเซฟบอก เธอเป็นนักแสดงคาบาเร่ ฉันนึกไม่ถึงนะเธอต่างกับวันนั้นลิบลับ ยังแกล้งทำเป็นโง่อีก ต่อให้เป็นอย่างนั้น เราก็ตัดเธอออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ได้ บางที นายจะพูดอะไร นายหมายความว่าคุณแท็กซี่ฆ่าคุณแคนเหรอ เปล่า ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น บอกเหตุผลมาสิว่าคุณแท็กซี่จะฆ่าคุณแคนไปทำไม ฉันเข้าใจแล้ว ไม่ว่าใครคือคนทำพวกเขาอยากจะจัดการแท็กซี่โดยใช้ฉันเป็นข้ออ้าง แท็กซี่สามารถโยนความรับผิดชอบมาให้ฉันแล้วเขาก็จะปลอดภัย นายมีเหตุผล เขากล้าแตะต้องผู้หญิงของฉัน เขาจึงสมควรตาย ฮ่าฮ่าทำไมทำหน้าแบบนั้น ท่านลอร์ด คุณแท็กซี่ทำจริงเหรอ แต่ฉันช้าไป ที่จะทำมันได้แล้ว ฉันเคยคิดที่จะโยนเขาให้ฉลามกิน แล้วพวกนายก็จะหาร่างเขาไม่เจอ เขาคือผู้นำตระกูลโรเซตเตอร์ที่แท้จริงเขาอันตรายมาก คุณโจเซฟ ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นที่นี่ ฉันอยากให้นายหาฆาตกร ให้ฉันจัดการเหรอ จริงดิ ดี ผู้หญิงคนนั้นต้องถูกสอบสวน ไปเถอะ แท็กซี่ต้องปกป้องเธอต่อหน้าคนอื่น เฮ้อ ฉันอยากจะ คุณคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรเหรอ ดี ก็คิดไปสิ แต่ว่าใครกันนะที่ฆ่าคุณแคร์ นี่ มานี่ ใครคือฆาตกร เขาต้องฆ่าคุณแคลนหลังฉันออกมาแล้ว ตอนนั้นเดวิดให้ฉันออกมาก่อน เดวิดคงไม่ใช่คนฆาตกรหรอกนะ ว่าแต่เดวิดมาที่นี่เพราะอะไร เขาน่าจะไม่รู้ว่าแท็กซี่กับฉันอยู่ด้วยกัน เขาคงไม่ได้มาช่วยฉัน ฉันต้องรู้จุดประสงค์ของเขาให้ได้ เธอไม่สนใจฉัน ทำไมคุณปกป้องฉัน เธอไม่ชอบเหรอ มันประหลาดน่ะ เธอรู้ไหมทำไมฉันถึงได้ให้เธออยู่ตามลำพังตอนที่เราขึ้นเรือมาด้วยกัน ไม่ใช่เพราะคุณมีเรื่องที่ต้องทำแล้วฉันอยู่กับคุณไม่ได้เหรอ เมื่อไหร่ที่คนรู้ว่าเธอคือใคร เธอก็จะตกอยู่ในอันตราย ฉันหวังว่าเธอจะขอความช่วยเหลือจากฉันทันทีที่มีปัญหา ฉันเป็นคนที่พึ่งพาได้ของคุณ